เปิดแรกมา หรือเปิดสองวะ หรือเปิดสามวะ เออมาลุ้น scatter แล้ว เข้ามาแล้วขอเอาเข้าด้วยว่ะ สวยงามครับ อือแหลมสามร้อยสี่บาทเอาเรื่อง เอาเรื่องนะคิวมา สวยไหลไป ดี พันสอง ไหลโอ้โหโคตรสวยเย็ดเค คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาที่เกมสาวถ้ำจัดงบมา เก้าร้อยห้าสิบ นะครับตอนนี้ ห้าโมงสามสิบสี่ นาทีนะฮะมา เกมสาวถ้ำวันนี้อัตราการแตก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอน ห้าโมง เปิดแรกมา หรือเปิดสองวะ หรือเปิดสามวะ เออมาลุ้น scatter แล้ว เข้ามาแล้วขอเอาเข้าด้วยว่ะ ก็เข้ามาแล้วนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะขอเกมได้มีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับก็สามารถแนะนำกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ พี่เขืออ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคน ไม่เว้นแม้แต่คอมเมนต์ไหนคอมเมนต์เดียว มา เจแถวหนึ่งก็ไม่มี สวยไหลปุยลุยไป ลุ้นฟรีในฟรีว่ะ เข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าไอวีน เหมือนจะมาอีกแล้ว ไหล โอ้ยไม่เป็นเป็นเจวะ เอาสวยครับ ไหลไป โอ้โหอัตราการแตก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แตกจริงแต่ไม่เยอะ สี่สามแปดแตกจริงครับแต่ไม่เยอะครับแต่เหลืออีกอีกสามหมุนคูณยี่สิบสี่ พอได้ลุ้นนิดหน่อยสิบมา สวย เขียวไป โอ้โหเขียวแถวหนึ่งโคตรสวยเลยดอกนี้แปดร้อยสี่สิบ ลายหน้าแตกมาก แต่สึกไม่แตก พันเจ็ดสามสิบเก้าครับทุกคน ไปขยับเบ็ดยี่เลยนะ เฮ้ยโอ้โหได้ลุ้นอีกแล้ว เอาหน้าหน้าทองมาก่อนทีนึง เอาเสือกไม่ได้ ไม่ได้ทาง scatter ไม่ได้ทางหน้าทอง อีเวนเอ้ย บึ้มบั้ม บึ้มบั้มบึ้มบั้ม ตอนห้าโมงครึ่งไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าอัตราการแตก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมาตกที่สาวถ้ำนะครับที่เกมนี้ ซึ่งเป็นเกมที่ใครหลายๆคนยังเล่นอยู่นะณเวลานี้น่าจะเล่นไม่น้อยอ่ะ น่าจะไม่น้อยอ่ะให้เก้าสิบเก้าเปอร์แม่งโคตรเยอะ ไหลหน่อยดิ เออ ไหลอีกดิ โอ้โหขาด ขาดไปนิดนึง สวย สวยงามครับ อือแหลมสามร้อยสี่บาทเอาเรื่อง เอาเรื่องนะคิวมา สวยไหลไป ดี พันสอง ไหลโอ้โหโคตรสวยเย็ดเข้ กำไรเกือบห้าพันนะทุกคนโอ้ดอกเดียวสามพันห้าครับ ไป เป็นสามสิบ โอ้ดอกเดียวโคตรแจ่ม หน้าโอ้โหเป็นหน้าแดงอีก แทนที่จะได้ก็ไม่ได้ ตัดเศษแล้วกัน พอโอเค พอละวันนี้เอาไว้แค่นี้แหละกำไรเกือบ ห้าพัน ครับ สี่พัน กว่าๆโอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจกับพี่เสือคนนี้ด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดี ตอนเย็นๆ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย